สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการ พาคุณผู้ฟังไปติดตามในเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะครับ ในวันนี้มีนำมาฝากคุณผู้ฟังมากมายเช่นเคยนะครับ พาคุณผู้ฟังไปติดตามในประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องราวของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ซึ่งภายหลังจากที่มีการเปิดประเทศที่เรียกว่าเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีมติในส่วนของสบคที่มีการปรับมาตรการโควิด สิบเก้า ใหม่ ให้มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะครับ โดยประชาชนนั้นสามารถถอดหน้ากากอนามัยในพื้นที่โล่งแจ้งได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการปรับมาตรการร้านอาหารสถานบันเทิง แล้วก็ปรับโซนจังหวัดพื้นที่สีเขียวใหม่ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดโดยในส่วนของข้อปฏิบัติต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยนะครับ ก็มีนำมาฝากให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้รับฟังกันนะครับ ว่าเอ๊ะในส่วนของมาตรการผ่อนคลายในครั้งนี้เนี่ยอะไรที่ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง หรือว่าอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ยนะครับ พาคุณผู้ฟังไปดูในส่วนของการปรับพื้นที่สีเขียวทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศก่อนนะครับ ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับก็อยู่ในระยะที่สาม ก็คือระยะขาลงนะครับ ก็คือว่าในส่วนของผู้ติดเชื้อเองก็ดีเนี่ยนะครับ หรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ลดลงเป็นระยะตามลำดับนะครับคุณผู้ฟังครับ ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่ง กรกฎาคมเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีโอกาสเป็น post pandemic นะครับ หรือว่าระยะหลังการระบาดเนี่ยก็ขอให้ประชาชนนั้นให้ความร่วมมือกับมาตรการต่างๆเช่นเดิมอยู่นะครับ ส่วนมาตรการผ่อนคลายในส่วนของตั้งแต่วันที่หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพิจารณาปรับโซนจังหวัดพื้นที่สีเขียวจากเดิม สิบสี่ จังหวัดเป็น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ แล้วก็ยกเลิกพื้นที่สีฟ้าก็คือพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวนะครับ นอกจากนี้มีการปลดล็อกครับไม่บังคับสวมหน้ากากอนามัยในที่ที่ไม่แออัดหรือว่าสถานที่เปิดโล่งทั่วประเทศนะครับ มีผลนับตั้งแต่วันที่ลงราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยหน้ากากก็ยังมีประโยชน์นะคุณผู้ฟังทั้งการป้องกันในส่วนของการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็โรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจอื่นๆอีกนะครับ จึงควรพกหน้ากากทุกครั้งนะครับเมื่อออกจากบ้านโดยมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือประชาชนกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่ไม่ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์นะครับ ก็ควรที่จะสวมหน้ากากเมื่ออยู่ร่วมกับบุคคลอื่น ลงไปถึงผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็ให้สวมหน้ากากตลอดเวลาเมื่ออยู่ร่วมกับบุคคลอื่นๆเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับ สำหรับเงื่อนไขครับในการสวมหน้ากากเนี่ยนะครับ ก็คือในส่วนของการที่อยู่ภายในอาคารนะครับ รวมไปถึงเงื่อนไขต่างๆที่อยู่ในที่โล่งแจ้งด้วยนะครับ ในส่วนของการสวมหน้ากากอนามัยเป็นอย่างไรก็คือให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ร่วมกับบุคคลอื่นโดยไม่สามารถเว้นระยะห่าง มีความแออัด มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก หรือว่ามีการระบายอากาศที่ไม่ดีอย่างเช่น ในส่วนของการขนส่งสาธารณะนะครับ ในตลาดสนามกีฬา หรือว่าสถานที่แสดงดนตรี ที่มีผู้เข้าชมร่วมกันเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะถอดหน้ากากอนามัยได้ในบางพื้นที่นะครับโดยเน้นว่าอยู่ที่ความสมัครใจนะครับตามความสมัครใจเลยของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะในที่โล่งนะครับแล้วก็นักกีฬาที่ออกกำลังกายสามารถถอดหน้ากากอนามัยได้นะครับสำหรับเงื่อนไขในการสวมหน้ากากอนามัยภายในอาคารเนี่ยนะครับก็ยังคงให้สวมหน้ากากอนามัยในอาคารเนี่ยตลอดเวลาแต่ว่าสามารถถอดหน้ากากได้นะครับในเฉพาะกรณีอย่างเช่นอยู่คนเดียวหรือว่าถ้าหากอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นที่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่เรียกว่าพำนักเดียวกันเนี่ยนะครับต้องเว้นระยะห่างได้แล้วก็ไม่รวมกลุ่มแออัดแล้วก็พื้นที่ระบายอากาศได้ดีนะครับมีกิจกรรมที่จำเป็นนะครับที่ต้องถอดหน้ากากอนามัยอย่างเช่นการรับประทานอาหารการออกกำลังกายบริการบริเวณใบหน้านะครับนวดหน้าหรืออะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังสปาต่างๆเนี่ยนะครับรวมไปถึงศิลปะการแสดงก็ให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวังเมื่อกิจกรรมนั้นเสร็จสิ้นก็ควรสวมหน้ากากอนามัยทันทีนะครับในส่วนของการบริโภคสุราในร้านอาหารเนี่ยนะครับผับบาร์ก็เปิดได้ถึงตีสองนะครับหรือว่าสองนาฬิกานั่นเองซึ่งการบริโภคสุราหรือว่าแอลกอฮอล์ในร้านอาหารในพื้นที่เฝ้าระวังสูงแล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังให้เปิดบริการได้ตามปกตินะครับตามที่กฎหมายกำหนดเปิดสถานบันเทิงดื่มแอลกอฮอล์ตามเวลากฎหมายกำหนดนะครับก็คือเปิดได้ถึงสองนาฬิกาหรือว่าตีสองแล้วก็ยกเลิกมาตรการคัดกรองอุณหภูมิในสถานที่อาคารนะครับอาจให้มีการคัดกรองในสถานที่เสี่ยงหรือว่าสถานที่ที่มีการระบาดเท่านั้น ส่วนการตรวจคัดกรอง เอ ที เค นะครับก็ให้ตรวจเฉพาะกรณีเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางเดินหายใจหรือว่ามีการรวมกลุ่มมากกว่า สองพัน คนนะครับนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวนะครับก็มีการผ่อนคลายให้ดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามปกตินะครับแล้วก็ยังมีการยกเลิก Thailand Pass นะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยสามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยง่ายขึ้นนะครับโดยปรับมาตรการใหม่ดังนี้ก็คือยกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass นะครับทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติโดยผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยยังคงต้องแสดงเอกสารการฉีดวัคซีนครบโดสหรือว่าผลตรวจเชื้อโควิดเนี่ยเป็นลบนะครับแล้วก็ให้ดำเนินการสุ่มตรวจผู้เดินทางเข้าไทยหากสุ่มแล้วเนี่ยนะครับผู้เดินทางไม่มีเอกสารรับรองใดๆก็จะดำเนินการตรวจโปร เอ ที เค ที่สนามบินนะครับจนกว่าจะยกเลิกพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับหรือว่าพรกฉุกเฉินนั่นเองยกเลิกการคัดกรองอุณหภูมินะครับแล้วก็ยกเลิกการกำหนดเงินประกันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของการผ่อนปรนในส่วนของการถ่ายรายการถ่ายภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยนะครับก็คือสำหรับการถ่ายทำรายการโทรทัศน์นะครับภาพยนตร์แล้วก็วีดิทัศน์เนี่ยมีทั้งหมดหกมาตรการนะครับที่มีการผ่อนปรนนะครับก็คือทุกคนเนี่ยนะครับต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์แล้วก็ต้องมีการปรับการเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับยกเลิกการตรวจวัดอุณหภูมิการตรวจ เอ ที เค นะครับให้ทุกคนนั้นตรวจก่อนเข้าพื้นที่ถ่ายทำทุกครั้งและหากถ่ายทำต่อเนื่องก็ให้ตรวจซ้ำทุก ห้าถึงเจ็ด วันสำหรับผู้ปฏิบัติงานในกองถ่ายทุกคนนะครับต้องสวมหน้ากากอนามัยในตลอดเวลา ส่วนผู้ปฏิบัติงานหน้าฉากนะครับอย่างเช่นผู้ประกาศข่าวพิธีกรนักแสดงแขกรับเชิญทุกคนเนี่ยก็ให้ถอดหน้ากากเฉพาะปฏิบัติหน้าที่ที่หน้าฉากเท่านั้นนะครับกรณีผู้ปฏิบัติงานเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือว่าติดเชื้อคนทำงานในกองถ่ายเนี่ยให้ทำงานแบบใส่หน้ากากได้แต่คนทำงานหน้าฉากให้งดมาทำงานนะครับสำหรับแผนการบริหารจัดการความเสี่ยงควรมีการขึ้นข้อความก่อนเข้ารายการว่าได้ปฏิบัติตามมาตรการนะครับแล้วก็เน้นการใช้แฟ้มภาพสอดแทรกเนื้อหานะครับแล้วก็อย่าลืมในส่วนของเรื่องของ Universal Prevention ด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะครับในส่วนของมาตรการต่างๆนะครับก็เรียกว่ามีการผ่อนคลายกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้สำหรับโควิด สิบเก้า แต่แน่นอนแล้วครับว่าเราก็ยังคงต้องระมัดระวังตนเองนะครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็คนรอบข้างคนใกล้ชิดด้วยนะครับหมั่นสังเกตอาการตัวเองถ้าไม่มั่นใจถ้าไม่ชัวร์ก็สวมหน้ากากจ้านะครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็ตรวจด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะป้องกันทั้งตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างคนที่คุณรักได้ด้วยนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่รวมใจทุกภาคส่วนนั้นจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูตินะครับโดยทางด้านของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเปิดเผยว่ากระทรวงวัฒนธรรมนั้นมีนโยบายเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็รวมไปถึงการเสริมสร้างค่านิยมอัตลักษณ์ไทยและความเป็นไทยนะครับรวมทั้งสืบสานรักษาและต่อยอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของไทยดังนั้นในกระทรวงวัฒนธรรมจึงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนแล้วก็เครือข่ายทางวัฒนธรรมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับเนื่องในวันคล้ายวันประสูติวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็คือวันนี้นั่นเองเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆนะครับโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์งานวิจัยและเทคโนโลยีการแพทย์และการสาธารณสุขนะครับโครงการตามพระราชดำริเพื่อให้เป็นไปตามพระปณิธานนะครับอาทิสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์โครงการสัตว์ปลอดโรคนะครับคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้ารวมไปถึงพระกรณียกิจด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและดนตรีนะครับเพื่อพัฒนาประเทศและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนชาวไทยนอกจากนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกอีกนะครับว่าสำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ประกอบไปด้วยกิจกรรมตกแต่งสถานที่จัดโต๊ะหมู่ประดับพระฉายาลักษณ์นะครับพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลจัดทำคำถวายพระพรชัยมงคลพร้อมนำเสนอภาพพระราชกรณียกิจเพื่อเผยแพร่ทางเว็บไซต์และก็สื่อออนไลน์ของหน่วยงานต่างๆจัดทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีสี่กรกฎาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า ออกอากาศทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อเผยแพร่พระราชประวัติและก็รวมไปถึงพระราชกรณียกิจพระเกียรติคุณและพระปรีชาสามารถด้านต่างๆที่ทรงงานในการพัฒนาประเทศนะครับส่งเสริมให้ประชาชนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีให้เป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวางและก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณนะครับนอกจากนี้เนี่ยผู้บริหารข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลทั้งที่ทำการของหน่วยงานและก็ผ่านทางระบบออนไลน์ด้วยนะครับโดยในวันนี้เนี่ยก็ได้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลนะครับประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรณ วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็พิธีเจริญพระพุทธมนต์ณวัดคหายุสมธรรมณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับในวันนี้นั่นเองนอกจากนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังบอกอีกนะครับว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมนั้นมีการเผยแพร่หนังสือเฉลิมพระเกียรติสิริศิลปินสร้างสรรค์บทเพลงและตราสัญลักษณ์สิริศิลปินในรูปแบบ อีบุ๊ก นะครับในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องด้วยเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติรับทราบการถวายพระสมัญญาสิริศิลปินแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีด้วยน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวงการศิลปะร่วมสมัยและก็ประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถที่เป็นเลิศนะครับในการสร้างสรรค์งานศิลปะร่วมสมัยหลากหลายสาขาทีเดียวทั้งงานทัศนศิลป์วรรณศิลป์ดนตรีและก็งานออกแบบนะครับซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดหนังสือในรูปแบบ อีบุ๊ก ได้นะครับที่เว็บไซต์สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับคุณผู้ฟังครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงแรงงานนะครับที่เตือนคนหางานเกษตรตามฤดูกาลที่เกาหลีใต้เนี่ยนะครับจ่ายเงินค่าอบรมไปหลายหมื่นแต่ไม่ได้ไปนะครับคุณผู้ฟังครับเกิดอะไรขึ้นในเรื่องราวนี้ในทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานก็เปิดเผยว่ากรมการจัดหางานได้รับการสอบถามนะครับจากประชาชนคนหางานที่ต้องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศในจำนวนมากถึงกรณีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งทางภาคเหนือเนี่ยนะครับโฆษณาเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจเข้ามาสมัครงานเพื่อไปทำงานภาคเกษตรตามฤดูกาลในสาธารณรัฐเกาหลีผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับโดยอ้างว่าบริษัทนั้นเป็นผู้แทนนายจ้างในเมืองท้องถิ่นของประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็รับสมัครผู้เข้าอบรมเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมเกาหลีเพื่อไปทำงานภาคเกษตรตามฤดูกาลโดยเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้เข้าอบรมเนี่ยนะครับแล้วก็ค่าดำเนินการทั้งสิ้นประมาณ หกหมื่น บาทซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลทางทะเบียนระบบอิเล็กทรอนิกส์กองทะเบียนจัดหางานและคุ้มครองคนหางานก็ปรากฏว่าบริษัทนี้เนี่ยนะคุณผู้ฟัง ไม่ได้รับอนุญาตนะครับจัดหางานให้คนหางานเพื่อไปทำงานต่างประเทศจากนายทะเบียนจัดหางานกลางและผู้ที่จ่ายเงินให้กับบริษัทนี้เนี่ยยังไม่มีใครได้เดินทางไปที่เกาหลีเลยนะครับตามที่บริษัทนี้มีการกล่าวอ้างซึ่งกรมการจัดหางานก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับว่าการที่จะจัดส่งแรงงานไปทำงานภาคเกษตรตามฤดูกาลที่ประเทศเกาหลีเนี่ยต้องทำข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู ระหว่างกระทรวงแรงงานและเมืองท้องถิ่นของประเทศเกาหลีให้เสร็จสิ้นเสียก่อนซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับยังไม่มีการทำ เอ็ม โอ ยู แต่อย่างใดที่สำคัญเนี่ยการจัดส่งแรงงานเกษตรตามฤดูกาลก็จะเป็นการจัดส่งในลักษณะรัฐต่อรัฐนะครับหรือว่า จี ทู จี คุณผู้ฟังโดยกรมการจัดหางานเนี่ยจัดส่งเท่านั้นและก็งานเกษตรตามฤดูกาลเป็นงานระยะสั้นคือ หกถึงแปด เดือนเมื่อครบสัญญาจ้างแรงงานไทยก็จะต้องกลับประเทศนะครับดังนั้นนายจ้างจึงไม่เน้นด้านภาษานะครับทั้งนี้เนี่ยขอให้ผู้ที่สนใจนั้นติดตามข่าวสารจากกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับเพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงนะครับหรือว่าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดแล้วก็รวมไปถึงสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศฝ่ายจัดส่งไปทำงานที่สาธารณรัฐเกาหลีนะครับก็สามารถโทรศัพท์สอบถามไปได้นะครับคุณผู้ฟังที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หก นะครับคุณผู้ฟังครับเอาละครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วละครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
วัคซีนโควิด สิบเก้า จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด